สวัสดีครับมาพบกับช่องจานผมก็แม่งดูอะไรนะครับ ดือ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  คืออะไรเอ่ย ผู้ชมไม่เคยเห็นเลยที่ผมบอกแล้วนะมาครับ ดูดิ เห็นไหม นี่แหละคือคำตอบ คำเฉลย นี่นะครับ เป็นรางรถไฟนะครับผู้ชมทำเองนะครับกับไม้ไผ่นี่ ก็จะไปขับเล่นๆนี่คือกระบวนรถไฟของเรานะครับโอ้โหทำไมคันเท่านี้ ดูเวลามันไปนะครับ โอ้โห เหล็กก็ น้ำหนักก็พอสมควรเลยนะครับ ไม่หนัก โอเคไปกันเติงเตอเตอเตอปุ้งปุ้ยโตซังซังเซอเซอโอ้โหรถไฟหลุดเลยผู้ชม โอเคนี่นะครับเราก็ จอดรถไฟกันก่อนผู้ชมนี่นะครับนี่ นี่ โอเคผู้ชมดูนะครับว่า นี่คือตรงไหนนี่อะไรนะเป็นรางอะไรรางนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปตรงไปนะครับผู้ชม ทำรางตรงไปตรงไปเรื่อยๆจนไปสู่นู้นส่วนนู้นเป็นทางตันแล้วนะครับ นะ อันนี้ผมปักไม้ไผ่ด้วยเพื่อว่าจะทำสถานีใหม่นะครับ แต่ว่าสถานีนี้ผมตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ นี่ เนี่ย ดูให้ดี สถานีรถไฟ รถไฟไทยสถานีปากท่อเห็นไหม เห็นไหมนี่ผม ย้ายกาวสองหน้านี่นะเป็นท่อ ท่อน้ำแล้วก็มันจะมีน้ำออกมานี่ เห็นไหม นี่แหละปากท่ออยู่ใกล้ท่อพอดีเลยแล้วผมว่าท่อก็ วาดแป๊บเดียวเองเนี่ย ก็เหมือนเอง นะเราวางกั้นอันนี้ด้วยเผื่อว่าเวลาหมาตัวไหนมากัด กับดักก็จะทำงานพอมันกัดไม้ไผ่หล่นทุบหัวมันเลยนี่คือรางรถไฟทำเองแล้วเสียเหือไปด้วย นะมันมันมันนานมากๆนะถ้าว่าผู้ชมดูตอนที่ผมทำอะทำคนเดียวนะ เอาไม้ไผ่เอามาจากไหนครับพ่อผมก็ปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกต้นไม้นู่นยาวไปถึงหน้าบ้านแต่ขี้เกียจ ดูดิแล้วก็ไม้ไผ่พอทำเสร็จเชมนี้แหละเสร็จแล้ว มันจะมีเหลืออยู่เห็นไหมพอเหลือถึงผมก็ได้มา แต่ถ้าสมมุติต้นไม้พวกนั้นใหญ่ไปหมดอ่ะใหญ่แบบว่าดีอ่ะ เป็นต้นไม้กำแพงอ่ะผมจะได้ไม้ไผ่เยอะกว่าเดิม เป็นรางรถไฟเลยนะครับ นี่ เราจะจินตนาการว่าเออที่นี้มีรางรถไฟแล้วนะเป็นบ้านเรานี่ ทางตันอยู่สุดขอบนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหาวิธีก่อน เพราะผู้ชมว่าบางคนว่าจะยกอันนี้แต่ผมว่ายกไม่ได้นะครับผู้ชมขออภัยด้วยมันหนักนะ นี่ดูนะครับผู้ชมไม่ลงทุนอะไรมากลงทุนด้วยแค่เหือนะครับเอาผู้ชมว่าอันนี้หามาจากไหนเหล็กนี้เออเหล็กนี้มันดูเก่าๆ เพราะว่าผมพ่อผมขุดดินใช่ไหมพบเหล็กกับพวกอะไรต่างๆเยอะมากเลยแต่ว่าเนี่ยผมเจอนี้พอดีเลย ก็มาสมมุติเป็นรางรถไฟขั้นตอนแรกผมเจออันนี้ก่อนก่อนเราจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันเหมือนในมันเหมือนรางรถไฟเลยนี่ก็คิดไอเดียทำทำนี่รางรถไฟนะ นี่ นี่คือหมา ที่ว่าจะโดนกับดักในวันนี้นะดูให้ดีเออ นี่นะครับเป็นรางรถไฟอยู่ในป่านะบอกว่านี่มันป่าแถวบ้านนะครับ เห็นไหมแก แกนี่ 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 โอ้ยเดี๋ยวถ่ายเก็บภาพด้วยโอเค โอ้ นี่อย่ากัดเลยนะ มันกัดป้ายสถานีรถไฟไปแล้วนะจำจริงอ่ะนี่ ผมตกแต่งนะแล้วมันทำอะไรเนี่ยมันมาเล่นตรงนี้ มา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  มาแล้วมา โอ้โหมาแล้วมาเยี่ยว โอ้โหไม่มาเลยผู้ชม กัดแล้วนี่อันนี้คือ ต้องดูด้วยเผื่อมีงู เพราะว่าเมื่อก่อนมีงูอ๋ออ๋ออะไรแมลงบินได้เมื่อกี้ผมเห็น แมลงบินได้ มันบินได้เออแมลงแมลงมันก็ต้องบินได้ดิเออมันแปลว่าอะไรอันนั้น แล้วเวลาผมเอาไม้ไผ่นะครับ ต้องเอาหมานี้มาด้วย เพราะไม่นั้นจะมีงู เอาแต่เราไม่เห็นไม้นู้นแล้วอ่ะ ไม้สีขาวอ่ะ เวลาเราจะเอาไม้ไผ่ตรงนี้ใช่ไหมพอดีเลยติดกับแถวนี้ ลากมา ลากมาโดยที่เราต้องสังเกตด้วย ว่ามีอะไร นะ อืม เนี่ยเข้าใจด้วยโอเคสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว ก็เจอกันใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย